โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับผมในช่อง LUMSOME GAMING Channel ครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาอัดคลิปบอกกับทุกคนนะครับว่าตอนนี้นะครับตัวละครทวนของผมนะครับในที่สุดก็ถึงวันที่ผมรอคอยนะครับ ก็คือตอนนี้ตัวทวนของผมนะครับก็เลเวลตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตอนนี้นะครับถ้าเราดูเลเวลนะครับทวนผมก็จะเลเวล 170 นะครับ แล้วก็ค่าประสบการณ์เนี่ยอยู่ที่ 99.99% นะครับ ก็คือไม่สามารถที่จะขึ้นมากกว่านี้ได้อีกแล้วนะครับ คือตีมอนไปเนี่ยตอนนี้ค่าประสบการณ์มันจะไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ถามว่าทำไมผมถึงจะต้องดันเวลให้ถึง 170 แล้วก็ EXP เนี่ยต้อง 99.99% นะครับ ก็คือมันเป็นความฝันของผมอย่างหนึ่งเลยนะครับว่าผมอยากจะมีตัวละครในเกม Yulgang ที่เลเวลตันสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับมาพูดถึงความพร้อมนะครับในการที่จะไปคลาสเซียน7นะครับสำหรับการที่จะเปลี่ยนคลาสเซียน7นะครับ อย่างแรกคือเราจะต้องอยู่คลาสเซียน6นะครับ แล้วก็เราจะต้องเลเวล 170ส่วนค่าพิชิตเนี่ยผม ลองดูหน้าเว็บไซต์ของเกาหลีแล้วนะครับ ซึ่ง patch เกาหลีเนี่ยเขาใช้ค่าพิชิตอยู่ที่ 1,500 ล้านนะครับ
Okay.
ซึ่งตอนนี้นะครับผมมีค่าพิชิตอยู่ที่ 2,000 ล้านถ้วนนะครับ ก็คือตัน max สุดทั้งค่าพิชิตนะครับ แล้วก็ค่าประสบการณ์เนี่ยไม่สามารถเพิ่มมากกว่านี้ได้อีกแล้วนะครับ ซึ่งหมายความว่ามันจะการันตีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า patch เซียน7เข้าเซิร์ฟไทยวันแรกนะครับ แค่ผมไปตีมอนอีก 0.01% นะครับ เท่ากับว่าเลเวลผมเนี่ยจะขึ้นเป็น 171 ทันทีเลยนะครับ ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปคลาสเซียน7นะครับแล้วก็ไปดูมานะครับ พวกวิชานะครับ วิชาของคลาสเซียน7เนี่ยจะใช้ค่าพิชิตในการเปิดเนี่ยรู้สึกจะเป็น skill เดี่ยวกับ skill หมู่เนี่ยรวมกันทั้งหมด 5 ล้านค่าพิชิตนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเรามีค่าพิชิตอยู่ 2,000 ล้าน เปลี่ยนเซียน7เนี่ยน่าจะใช้ 1,500 ล้านนะครับ แล้วก็อีก 500 ล้านเนี่ยยังไงก็น่าจะได้ skill ทั้งตีเดี่ยวแล้วก็ตีหมู่เนี่ยน่าจะตันเลเวล10เนี่ยทั้ง 2 skill เลยนะครับโอเคต่อไปนะครับมาพูดถึงเรื่องที่ว่าคนเนี่ยชอบถามผมเยอะนะครับว่าเวลาที่เราเลเวลตันแล้วเนี่ยเราจะไปทำอะไรต่อ มันก็น่าคิดนะครับ ก็ผมไปลองคิดมาดูนะมันก็จะมีอยู่หลายอย่างนะครับที่เราสามารถทำได้นะครับ ก็คืออย่างเลเวลเราตอนนี้มันตันแล้วนะครับ แต่ว่าค่าความดีไปดูตรงชื่อเสียงนะครับ ชื่อเสียงตอนนี้ผมกำลังเก็บอยู่นะครับ มันยังไม่ถึง 5 ล้าน เราก็สามารถที่จะ ไปฟาร์มเสบียงนะครับ อาจจะฟาร์มเสบียงทุกวัน หรือไปเล่น Channel 0607 นะครับ เพื่อตีกับฝั่งตรงข้ามนะครับ หรือว่าอาจจะแย่งกันเก็บเสบียง ก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากได้ค่าความดีเยอะๆนะครับ ก็ไปลง war นะครับ war เนี่ยมีให้ลงเยอะแยะเลยนะครับ ทั้งสงครามฝ่ายสงครามศึกชิงเจ้ายุทธจักร war สำนักนะครับ หรือถ้าใครแบบส่วนใหญ่ที่เขาเล่นกันจนเวลตันแล้วเขาก็จะไปหามวย PVP 1-1 ฝึกฝน skill ตัวเองนะเพื่อไปสมัครแข่งขันในรายการต่างๆ ที่ทีมงานจะจัดขึ้นนะครับ อย่างเช่น รายการที่ใหญ่ที่สุดในเกมนะครับ ก็จะเป็นรายการ YGTC นะครับ ก็คือ Yulgang Thailand Championship นะครับ ก็ส่วนใหญ่คนเวลตันแล้วเขาก็เนี่ยแหละครับมาเก็บความดีเก็บความดีเสร็จก็ลง war นะครับ ลง war แต่ละแบบนะครับ แล้วก็มีมวยแล้วก็จะมีเหมือนซ้อมไปแข่งขันนะครับ หรือไม่งั้นนะครับ กรณีที่แบบไม่ใช่สายลงแข่งหรือว่าไม่ชอบ war เนี่ย พอเวลตันเสร็จแล้วเขาก็อาจจะไปสร้างตัวใหม่เอามาเก็บเวลใหม่ อย่างเช่นแบบตัวละครนี้เวลตันแล้วใช่ไหมสร้างตัวใหม่นะครับ ลองเล่นอาชีพอื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาฟาร์มเสบียงกันครับทุกคนคือผมเนี่ยจะบอกว่าผมเนี่ยเก็บเวลอย่างเดียวเลยนะครับ war เวอร์เนี่ยแทบไม่ได้ลงเลยนะพักหลังๆเนี่ย ซึ่งตอนนี้ก็เวลตันเรียบร้อย เราก็ เดี๋ยวเราไปฟาร์มเสบียงกันนี่วันนี้ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยเที่ยงคืนพอดีนะครับ มันเพิ่งรีค่าความดีด้วย ตอนนี้เราก็มีค่าความดีที่สามารถรับได้เนี่ยอยู่ 3,000 เดี๋ยวเรามาลองเสบียงกันสักรอบแล้วกันนะครับผม ซึ่งวิธีการเสบียงนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเสบียงเนี่ย ก็ให้เราไปที่เมืองฮอนบันนะครับ ซึ่งเราจะต้องคาร์ดเซียนขึ้นไปนะครับ ถึงจะมาทำ quest เสบียงได้นะครับ แล้วก็เราต้องอยู่ใน Channel PK นะครับ พอเรามาปุ๊บใช่ไหมเราก็มาคุยกับผู้คุมกฎนะครับอย่างของผมผมทำมาผมก็จะรับที่ผู้คุมกฎขาวนะครับ ก็จะมี quest นี้นะครับนี่เป็น quest level 110นะครับ ผมก็รับมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนส่วนใครยังไม่รับก็รับก่อนนะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับให้เราไปตี monster นะครับที่เลเวลใกล้เคียงกับตัวเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองไปที่เมืองดินแดนศักดิ์สิทธิ์ราชันกระบี่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราปาร์ตี้ก่อน โอเคครับ และตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการตั้งตี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาหมอเก๊กอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสำรวจพื้นที่ดูนะครับ ว่าในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ราชันกระบี่เนี่ย มันมีฝั่งมารเนี่ยเขา ฟาร์มเสบียงอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปลองบินหาดูกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะลองหาทำเลดีๆนะครับทำเลที่มันเงียบๆสงบๆนะครับ เพื่อดูว่า ตรงไหนที่เราจะสามารถฟาร์มเสบียงได้บ้างนะครับ เราก็ต้องดูนะครับ เราต้องดูให้ดีๆนะ คือ ถ้าเราเจอฝั่งมารเนี่ย เราก็สามารถตีได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เจอเนี่ย เราก็สามารถฟาร์มเสบียงได้นะครับ ก็คือมันไม่มีคนอยู่นะครับ เราก็สบายใจ <laughs> โอเคเราก็ลองบินหาดูนะ แต่เท่าที่ผมดูนะก่อนอัดคลิปผมลองบินดูรอบหนึ่งมันไม่มีคนเลยครับ เพราะน่าจะเป็นเวลาที่เหมาะเจ๋ง สำหรับการฟาร์มเสบียงนะครับ เวลาแบบดึกๆอะไรอย่างเงี้ย คนไปนอนกันแล้ว โอเค เดี๋ยวลองบินดูนะครับ ดูตรงโชลองนะครับ นี่ตรงนี้โชลองทำเล อ้าว ผมเจอธรรมะนะครับ กิวเดียวกันกระบี่ราฟาเอลกำลังฟาร์มเสบียงอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราลองแยกไปฟาร์มตรงอื่นดีกว่านะครับ ตรงนี้มันอาจจะดูโจ่งแจ้งเกินไปนะครับ ถ้ามีมารมาเนี่ยเราอาจจะโดนได้นะครับ โอเคครับ ทุกคนผมคิดว่าผมเจอทำเลดีๆแล้วครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะฟาร์มเสบียงตรงนี้นะทุกคนนี่ บ่อน้ำมังกรไฟ เมื่อกี้ผมลองบินดูใน map ดูแล้วนะครับ มันไม่มีฝั่งมารอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ เดี๋ยวเรา warp ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเอาหมอ warp มาแล้วกันนะครับ โอเค พอเราเก๊กเสร็จนะครับ เราก็ ลุยเลยครับ ฟาร์มเสบียงเลยครับ โอเคครับ ก็ status ทวนของผมก็ประมาณนี้นะ ยาเยอะอะไรไม่ได้กดเยอะ เดี๋ยวเรากดหญ้าเขียวหญ้าฟ้าแล้วกันนะครับ โอเค เราต้องคอยเฝ้าจอดูให้ดีๆนะครับว่าเผื่อมีฝั่งมารมาเนี่ย เราก็ต้อง มี2อย่างนะ ถ้ามีฝั่งมารมา คือเราจะ warp หนีก็ได้นะครับ warp หนีกลับเมืองเพื่อเลี่ยงการปะทะนะครับ หรือถ้าเราคิดว่าเราสู้เขาไหวเนี่ย เราก็สู้เลยก็ได้นะครับ บางทีเนี่ยก็อาจจะชนะก็ได้หรืออาจจะแพ้นะครับ ก็มี2ทางเลือกนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราไหวเนี่ยเราสวนเลย แต่ถ้าเราคิดว่าไม่ไหวเนี่ย เห็นแสงมีคนวิ่งมาเนี่ย เรากด warp กลับเมืองเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคอยเฝ้าจอดูไกลๆเนี่ย มันทันอยู่นะ ถ้าเกิดว่ามีคนวิ่งมาจากระยะไกลๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเขายันดินมาแล้วเขาหวดเราเลยบางทีก็ไม่ทันเหมือนกันนะ บางทีก็ไม่ทัน นี่นะครับผมจะให้ดูนะครับ เวลาที่เราเลเวลตันแล้วนะทุกคนเนี่ย ปกติตรงเนี้ยเวลาที่เราฆ่ามอนตายเนี่ย มันจะมีได้รับค่าประสบการณ์สัตว์เลี้ยง ได้รับค่าพิชิตเซียน แล้วก็เป็นค่าประสบการณ์กับเงินสลึงใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราเลเวลตันแล้วนะครับนี่ ถ้าเราเลเวลตันแล้ว 99.99% เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะขึ้นแค่เราได้รับค่าพิชิตเซียนนะครับ แต่ว่าค่าประสบการณ์เนี่ยจะไม่ได้แล้วนะ นี่ค่าประสบการณ์มันจะไม่ได้แล้วนะ ลองดูตรงนี้นะครับ เห็นไหม โอเคก็เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันนะ คือผมก็ไม่เคยเวลตันมาก่อน เพิ่งรู้ว่าตรงนี้มันจะไม่ขึ้น EXP ที่ได้รับนะครับ
A few moments later.
โอเคครับ ก็หลังจากที่ผมได้ฟาร์มตรงนี้มาสักระยะหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกว่า quest ตรงนี้ค่อนข้างที่จะช้านะครับ เนื่องจากว่าเนี่ยผมตีตั้งนานเนี่ย drop มาไม่กี่ชิ้นเองนะครับ คือมอนมันเลเวล172แล้วก็มอนมันเลือดเยอะนะครับ ผมเลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะลองย้ายที่ดูนะครับ จะย้ายที่ไปตีจุดอื่นที่มอนมันเลเวลน้อยลงนะครับ คือเราอาจจะเสี่ยงโดนล่ามากขึ้นนะครับ แต่ว่าเราจะฟาร์มเสบียงได้ไวขึ้นเหมือนกันนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมจะลองหาทำเลใหม่ๆดูนะ อันนี้ได้21ชิ้นนะครับ ผมคิดว่าผมจะไปตีตรงแถวๆนี้นะครับนี่ผู้อาวุโสนักรบติดเชื้ออึนกอนอะไรเนี่ยครับ ตรงนั้นอ่ะมอนมันจะเลือดน้อยนะครับ แล้วก็มันจะเลเวลประมาณ160กว่าๆไอตัวเศษซากมังกรไฟเนี่ยมันเลเวล172 173เลยครับ ตรงเมื่อกี้น่าจะปลอดภัยมากกว่านะ โอกาสที่คนจะมาหาเนี่ยยาก แต่ตรงเนี้ยจะ drop ไวกว่าแต่เสี่ยงหน่อย ชีวิตเราก็ต้องลองอะไรเสี่ยงๆบ้างนะครับเดี๋ยวลองแวะดูซิว่า มีใครมาแถวนี้ไหม ตรงนี้นี่เป็นจุดทำเลเด็ดเลยนะ มอนอย่างเยอะ แต่เดี๋ยวตรงนี้มันอาจจะโจ่งแจ้งเกินไปนะครับ เราอาจจะมาแอบมุมหน่อยนะครับเนี่ยมาตรงนี้ที่มันแบบมอนน้อยหน่อย แต่ว่ามันเงียบกว่านะครับโอเคก็เดี๋ยวเอาทวนตีตรงนี้เลยครับ เราก็ตีตรงนี้ไปครับฟาร์มเสบียงไปยาวๆ นี่ครับ ตรงนี้เราสามารถดูได้ครับทั้งซ้ายและขวา ถ้ามีแสงสีม่วงๆมาเนี่ยก็กดวาร์ปกลับเมืองได้เลยนะเนี่ยกดคลิกขวาได้เลย <laughs> โอเคนี่ครับได้แล้ว23ชิ้น สังเกตตรงนี้มอนมันจะเลือดน้อยกว่านะครับ มอนมันจะเลือดน้อยกว่า มันเวลแค่167นะครับ ก็มอนจะตายไวกว่านะครับ นี่ครับ24ชิ้นแป๊บเดียว โอเคก็เดี๋ยวปล่อยไปยาวๆเลยนะ ปล่อยไปยาวๆเลย
2,000 years later.
เอาล่ะครับ คนดูทุกคนก็หลังจากที่ผมนะครับได้ทำการปล่อยบอทนะครับ ฟาร์มเสบียงนะครับ นี่ครับ เป็นระยะเวลาประมาณเกือบ2ชั่วโมงนะครับ ก็ตอนนี้เสบียงฝ่ายธรรมะเรานะครับ ก็ครบทั้งหมด100ชิ้นแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยว เราจะกลับไปแลกกันนี่ครับ ดูสิ ตีตั้งแต่ในเกมยังเป็นกลางวันนะครับ จนตอนนี้เนี่ยในเกมแม่งเป็นกลางคืนแล้วเพิ่งจะครบ โอเค ก็เดี๋ยวเราวาร์ปกลับเมืองไปฮอนบันกันนะครับ ทั้งตัว หมอนะครับ แล้วก็ตัวทวนเลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเอาผลึกวิญญาณระดับต่ำนะครับ นี่ครับ เราจะเอาที่ ตัวธนูนะครับ ตัวธนู แล้วก็ผมเตรียมไว้แล้ว โอเคครับ ก็ได้มา200ชิ้นนะครับ เงื่อนไขนะครับในการที่เราจะส่งเสบียงเราก็ต้องมี ส่งรอบนึงเนี่ย เราจะต้องใช้ผลึกวิญญาณระดับต่ำเนี่ย10 เม็ดนะครับ แล้วก็ใช้ ผลึกวิญญาณระดับกลางอีก1อันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมา craft ก่อนนะ เราต้อง craft ก่อนผสมไอเทมนี่ครับ เราต้องกดผลึกระดับกลางนะครับเดี๋ยวเราก็กดตกลงนะครับปึ๊บนี่เลย มันก็จะแลกผลึกวิญญาณระดับต่ำ3เม็ดนะครับ เอามาเป็นผลึกวิญญาณระดับกลาง1อัน โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็จะต้องใช้ดัน point ด้วยนะ ดัน point ซึ่งดัน point เนี่ยผมมีอยู่แล้ว280เดี๋ยวเราก็จะมาแลกเสบียงกันเลยนะครับ นี่ครบแล้ว โอเค ตอนนี้ค่าความดีต่อวันนะครับ ก็สามารถรับได้ 3,000 แล้วก็เสบียง100ชิ้นนะครับ แล้วก็ใช้ผลึกวิญญาณระดับต่ำกับระดับกลาง เราก็พร้อมแล้ว เราก็กดส่งเลยนะครับ ยืนยันภารกิจ นี่ครับ ปึ๊บ โอเค สังเกตนะครับ เราก็จะได้ค่าความดีมาแล้ว 1,500 นะครับ แล้วก็เสีย Dungeon Point ไป 100 รวมถึงผลึกวิญญาณระดับกลางนะครับ 1 เม็ดกับผลึกวิญญาณระดับต่ำทั้งหมด 10 อันนะครับ โอเค ก็นี่ครับ คนที่เขาเวลตันแล้วเขาก็จะทำประมาณนี้แหละครับ ก็คือฟาร์มเสบียง หรือไม่ก็ไปลงวอนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ